โอ้ มันเป็นสวนน้ำ
เดี๋ยวหนูพาไปทาง
ยายเลาเฮ็ดเป็นสวนน้ำนี่เดะ เราไปนั่งในสวนน้ำ
มีบักนาวกินบ่ล่ะ
นี่นี่สอง
สวนน้ำ แต่ว่า
มันจะเป็นเลมอนเนาะ
เออ
เลมอน
นกเป็ด
บักอัน
ป๊าด หน่วยบักนาว
บักนาวอันไร่เม็ดแหม
บ่ โอ
บ่มีในเด้
้ เขาเอาวิธีปลูกจั่งใดล่ะยาย
ปลูกใส่กันนี่โลดแหล้ว
เขาชำบ่ฮึ เขาชำเดะเนาะ
แม่นเบิ่งแหน่
ป๊าด บักนาวไร้เม็ด พู้นน่ะ เบิ่งหน่วย
เธอเธอเบิ่งบรรยากาศคุณ
เออ
ปลาก็เยอะเลย
โอ้ย มะนาวไร้เม็ดว่าซั้น
เธอเธอดูนู่นไหม
สวยจังเลยค่ะ
อืมแต่ก่อน
ต้นสวยกว่านี้
อืม
แต่กี้มันก็เป็นต้นไม้ขึ้นมันก็งามบัดนี้มันก็ตายมันเฒ่าหลายเนาะ
อืม เออ ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงหอดูดาวตั่วหนิ
ข้อยเกิดมาข้อยก็เห็นโลดเนาะข้อยก็ได้หกสิบกว่าแล้ว
โอ้
เธอมาดูทางนี้
โอ้ ยักษ์เขียว ยักษ์เขียว ยักษ์เขียว
แม่คนอยู่คนเดียวดูแลไม่ไหว
ป๊าด สิบไร่มันสิน้อยซั้นบ่หั้น
มันก็บ่น้อย
เทิงป่าข้าว
นี่ล่ะเขาก็มีนาสองไร่ไร่นี่เขาไร่นั้นข้าวเจ้า
เออที่เหลือเป็น เป็นน้ำ
บรรยากาศไหม
เบิดเลย เป็นสวนน้ำ สวนอาหารบ่
นี่ล่ะเพิ่นว่านาดีดีก็มาเฮ็ดอั่นเป็นนากินเพิ่นว่านี่ขายมันสิได้น้อยคันเอาสิบไร่พะนะเพิ่นว่าก็น่าสิเฮ็ดตั้งแต่เรือนหั้นก็กับสามานี่คลองนี่ก็เอาไว้ถ้ากินข้าวซะพะนะว่า
อืม อืม
มันก็บ่เฮ็ดนี่มันก็ไปขุดเบิ่งแม่งเป็นสาเป็นหยังไปหมดเห็นบ่หั้นขุด
อืม
อ้อมหม้องล้อมรั้วไว้นี่ล่ะ
มันสีสีฟ้ามันก็
อืม
ละลายเป็นน้ำ
อืม
ฝนฝน
ที่เราไปกินอยู่เมืองสรวงเขาเจ้า แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสวน
แต่กี้เขาเจ้าก็นั่งนำหมู่นี่ล่ะมานั่งกินคนบ่หลายเนาะ
เออนั่งกินจั่งซี้ล่ะก็มี แต่ว่ามันก็มี อั่น
พู้นขนาดพู้นไปเสิร์ฟ
เป็นภัตตาคารเป็นบุฟเฟต์เนาะ
ไปเสิร์ฟเบิ่งอันนี้แม่กับป๊าถึงไม่โต
เบิ่งเรือนน้อยเพิ่นพู้น
มันหน่อยๆเด้
ปื๊ด เบิ่งเพิ่น
ต้นนั้นองุ่น
เพิ่นได้ปะไว้เบิ่งพี่น้อง สิบไร่เดะนี่
น้อยน้อย
พู้น องุ่นบ่แม่นั่น ป๊าด แต่เสียดายเนาะ พาไปเบิ่งบักสีดา เราย่างเลาะเล่นไปซั้นล่ะ ป๊าด มันเป็น อั่น ที่ฉันว่าจะพาเธอไปเบิ่งอันนั้น ที่ไปพาไอ้เด็กน้อยไปเที่ยวไอ้ อ่า นาห้องคาเฟนั่นแหม เขาเจ้าก็จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ลักษณะจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันเป็นคาเฟ กาแฟเจ็ดสิบบาท ตอนนั้นฉันไปเที่ยว อืม
บ่ได้ยินเสียงอันนั้นอันนี้แม่นบ่ล่ะ
รถ
เลาก็อยู่ได้เดะ
รถเสียงรถก็บ่ดัง
มื้อหนึ่ง
ทางเข้ามันลึก มันไกล
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ดังสนั่นตอนนี้
อืม
เลิกมันบ่เป็นปัญหาเป็นหยังติจั่งว่าบ่เป็นปัญหาบัดยามคนมานั่นมันมาอีหลีเนาะสู้
อืม
หลายอีหลี อั่น แต่ว่ามันก็บูมได้ส่ำนั้นล่ะบาดนี้บัดมันบ่บูมเราก็
อืมอืมอืม
เราเฮ็ดต่อบ่ไหวแม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ้านเรา
ซื้อของมาแม่นบ่ล่ะบ่มีคนมาแม่นบ่ล่ะ
เศรษฐกิจบ้านเรา
เออ
เศรษฐกิจบ้านเรา
อืม
มันหลากหลายหม้องให้เลือกเนาะ
มัน มันมันหลาย
แม่นดูเขาไปกิน
อืม
พู้น
หม้องเขาอยู่
แถวไชคาแถวพู้น โอ๊ยผึบผับผึบผับยามคืน
เออ หม้องเขาอยู่นั่น
มันอยู่ในเมือง
มันอยู่ในเมือง
เออ
นี่เห็นบ่นี่
เห็นบ่เนื้อย่างหม้องหั้นมันก็ยังบ่ได้
เพิ่นเฮ็ด แสดงว่า นกมาลงมากินบักหอยนั่น
โอ้ ยายเลาห่อบักสีดาพู้นน่ะ
โอ้ก็ฮ้องบ่ได้ยินเนาะคันยายเอิ้น
เออ ก็บ่ไกลหนึ่งพู้น เลาก็สิคิดคือว่าล่ะมันไกล
นั่นมัน นี่มันทางลุ่มเดะนี่
อืม
โอ้ย เบิ่งแหน่เน่า
อืม พู้นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลาห่อเก็บบักสีดาไว้ พู้น ป่าบักสีดาพี่น้องอยู่ในป่าข้าวสองไร่
เป็นผู้อยู่
ปลูกข้าวพอได้กินสองไร่ สิบไร่ แปดไร่ที่เหลือก็คือ
บ่หมดเดะโซ่ได้ขายเดะนี่
โอ
ได้ขายอีก
้
ได้ขายอีก แม่ขายได้เงินเจ็ดแปดพันบ่ ข้าวสองไร่นี่ล่ะ
ป๊าด
ขึ้นเถอะที่ล่ะ
อือ เห็นแล้วเออ
ขายว่าหั้นแหม
อืม
หม้องหั้นเป็นไร่องุ่นเดะนั่น ไร่องุ่น
นี่แล้วห่อห่อบ่เบิด
อืม
โอ้ย เบิ่งแหน่บักสีดามีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่
อืมลงทุนบ่แม่นนี่
เออ ก็เป็นหม้องนั่ง กินอาหารชิลชิลเนาะ ก็คือนำทุ่ง
เป็นแต่มาถ่ายรูปนี่นะ
ถ้ามันรุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนเนาะ มันก็คงจะน่าเข้ามา ฉันถ่ายคลิปอยู่นะ อย่าพูด <laughs> เออ ศาลาน้อย ศาลาน้อย เอ้า คือเฮ็ดดีแท้ ตะเปาะ
อืมมันเป็นแต่ผู้บ่าวผู้สาวมานั่งจีบกัน
พู้นน่ะ
สิบไร่
สิบไร่
อืม
สิบไร่นา เฮ็ดนาสองไร่
โอ้สิบไร่
ก็สิเหลือแปดไร่ ก็สิหม้องอยู่เรือนนำก็สิเหลือหว่างเจ็ดไร่นี่ล่ะ หักเรือนออกสิเจ็ดไร่ นาฉันอยู่นั่น จากยายต้อยอยู่ลงมานี่ หา หางานสามไร่เดะ
อืม
บ่ถึงหกไร่เดะนั่น บักกว้างหนึ่ง ห้า ห้าไร่สามงาน นั่นล่ะ จากส้นนั้นลงมาหาหนอง หนองเมียง แต่ว่าก็ตัดเฮ็ดถนนนำ <coughs>
ลงทุนบ่แม่นน้อยๆโอ้ย
อืม
เออช่วงมากัน
อือบักสีดาพี่น้อง อื้อ ยายเลาเก็บบักสีดาเลาว่าเอาไปกินนำว่าซั้น ไปบอกเพิ่นแหน่อย่าเอาหลายเด้อว่าซั้น พอแล้วพอแล้วได้โตนเพิ่น บ่สิห่อให้หลาย เอาน้อยน้อยว่าซั้นบ่เอาหลายดอกว่าซั้น เกรงใจเพิ่น แล้วเพิ่นสิห่อได้เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เฮ้ย พู้นน่ะ ดกคัก อืมเถียงนาน้อยยายเลาไปองุ่นสวน โอ้ เออบ่เป็นหยังเห็นอยู่ มันบ่มีบักองุ่นแล้วเดะ เราก็ถ่ายโครงมันนั่นล่ะ ย่างมาเล่นซื่อซื่อดอกพี่น้อง ยายเลามาเก็บบักสีดาแล้วพามาเล่นสวนเนาะ จักหน่อยเราก็งอเมือเนาะ เราก็ถ่ายเอาวิว บรรยากาศ อู้ยนกกาพู้นบินเซินเซินเซินอยู่ นี่ไร่นาสวนผสม <sighs> บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ดูดูดู ชิลๆไหมพี่น้องดู ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไร่องุ่นแล้วก็ฝรั่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะหน่อยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs>